เดี๋ยวครับ
ครับ
วันนี้เราจะมาเสนอเครื่องชาร์จแบตมือถือด้วยพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ ผมนายวุฒิชัยพันธ์พิกุลพิมพ์ ปวชสามทับเก้าเลขที่ยี่สิบแปดครับ
ผมนายอัศดาถาวร ปวชสามทับเก้าเลขที่สามสิบหกครับ
ผมนายอำนาจ น้ำดอกไม้ ปชสามทับเก้าเลขที่สามสิบแปดครับ
สวัสดีครับ วันนี้เราจะพูดที่มาและความสำคัญนะครับ เนื่องจากมีบางพื้นที่ที่ไฟฟ้าเข้าไม่ถึง เราจึงประดิษฐ์เครื่องชาร์จแบตมือถือด้วยพลังงานแสงอาทิตย์ขึ้นมา เพื่อใช้ในพื้นที่ที่ไฟฟ้าเข้าไม่ถึง เช่น ทุ่งนา สวน สวนสาธารณะบางแห่ง โดยใช้พลังงานธรรมชาติที่ไม่มีวันหมด คือพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ
ต่อไปครับผมจะมาบอกรายการอุปกรณ์สำหรับโครงการนี้นะครับ หนึ่ง ตู้ไฟฟ้านาโนขนาด ยี่สิบคูณสามสิบ สอง สวิตช์เปิดปิด สาม ยู เอส บี สี่ solar charger ห้า แบตเตอรี่ขนาด สิบสอง โวลต์ เก้า แอมป์ หก สายไฟขนาด หนึ่งคูณสี่ เจ็ด สายไฟขนาด ศูนย์จุดแปด ท่อเดินสายไฟ ข้องอ ข้อต่อเข้าตู้ไฟฟ้า ซีแคม และแผงโซลาร์เซลล์ขนาด หกสิบ วัตต์ ผมครับ
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาทดลองวิธีการใช้ หนึ่ง เปิดสวิตช์ สอง เปิดฝา ยู เอส บี ดูว่ามีไฟหรือเปล่าครับ สาม เสียบสาย สี่ เสียบสาย ยู เอส บี เข้ากับเครื่องครับ